สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนการเพิ่มฟอนต์ภาษาไทยลงไปในโปรแกรม Unreal นะครับ ในตอนนี้เนี่ยโปรแกรม Unreal เขายังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เราเลยจำเป็นจะต้องหาฟอนต์ภาษาไทยมาใส่ในโปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยลงไปโดยที่ยังไม่ได้ใส่ฟอนต์ไทยนะครับ ตัวอักษรมันก็จะแบบโผล่มาแบบผิดเพี้ยนอย่างนี้ครับ เราต้องไปหาโหลดฟอนต์ก่อนครับ ขั้นแรกเลยเราจะมาที่ Google นะครับ พิมพ์ว่าฟอนต์ครับ นี่ครับ อ่ะ แล้วเข้าไปเว็บนี้ครับ แล้วเราจะเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะให้ติดตั้งครับ ครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกขวา แล้วก็ตรงนี้ครับ แตกไฟล์ที่นี่ อ่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา ต่อมาครับ เราจะลากมัน แล้วก็เอาไปไว้ในโปรแกรม Unreal ของเราครับ อ่ะ ประมาณนี้ กด yes all ครับ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ให้มันก่อน เอาเป็น ฟอนต์ละกัน อ่ะ แล้วก็เอาย้ายเข้าไป ต่อมาครับ เข้าไปข้างในแล้วก็สร้าง widget blueprint ครับ ตัวนี้ครับ ตั้งชื่อว่า Thai Font ละกัน อ่ะ ต่อมาเข้าไปข้างในเลยครับ อ่ะ เราจะใส่ Canvas ให้มันก่อน ต่อมาครับ เราจะลาก text มาใส่ครับ อ่ะ ตรงนี้ ใส่สักสองอันแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ขยายขนาดมัน อ่ะ ต่อมาครับ เราจะใส่ฟอนต์ภาษาไทยให้มันครับ มาที่ขวามือครับ ตรงนี้ ฟอนต์ครับ กดเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ดูว่าฟอนต์ที่เราเอามาเมื่อกี้อยู่ไหน ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ที่เราเอามาเมื่อกี้ แล้วเราจะพิมพ์ภาษาไทยใส่ลงไปให้มัน อ่า เป็นประมาณว่า สวัสดีโลก อ่ะ มาลองคลิกหน้าจอ อ่ะก็จะมาอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาไทย อ่ะ แล้วก็ สวัสดีโลก Hello World อ่า ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากใส่ฟอนต์เพิ่มก็สามารถไปโหลดแล้วก็เอามาใส่ในโปรแกรม Unreal แล้วก็ทำตามวิธีเดิมได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การเพิ่มฟอนต์ภาษาไทยลงไปในโปรแกรม Unreal